ตอนนี้พวกเขากะ เราห่างเลยแล้วเนาะห่างตกอยู่อย่างนี้แหละ อ่านมาอย่างกระบุง <laughs> นั่นก็เราช้อปปิ้งแล้ว วันนี้ต่อไปกันสิไป Checkin โรงแรมก่อนเนาะ เพราะว่าโรงแรมของเราอยู่ใกล้กับสถานี โอ้มื้อนี้ท้องฟ้างามเว้ย ซัปโปโรนะ โรงแรมตัวนั้นเนาะของพวกเรา Washington Hotel Plaza พุ่นเนาะสถานี JR ซัปโปโรโคตรใหญ่เลย ก็ฮอดเลยโรงแรมนี้ Washington Hotel Plaza อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าขนาด
04
1004ทางนี้
04 แถวนี้ใหญ่ดีเนาะ
ส่งมาได้ราคาเท่าไหร่ก่อน
151 ดอลลาร์
151 ดอลลาร์นะทุกคนแต่บ่มีอาหารเช้า
กลับมาบ่มีอาหารเช้า
เดี๋ยวทุกคนภายในห้องเนาะ ก็กว้างขวางดีนะ มีอย่างให้แน่นี่ เตียงนอนมีโต๊ะ เฮ็ดเวียก อันนี้แมน มีอันกาต้มน้ำเนาะแล้วก็ นั่น ตู้เย็นเนาะ ทีวี ว่าเสียดายเดี๋ยวไปบ่เห็นวิวนะทุกคน
แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศให้
เครื่องฟอกอากาศน้ำบ่เนี่ย
เสียบไฟ
มีทีวีให้
ไฟตัวนี้
แอร์เนาะแอร์พี่ มีโต๊ะนั่งแบบนี้นะ
ตู้เย็นเด้ตู้เย็นอยู่ที่
มีตู้เย็นน้อยๆนี่บ่เห็นวิวปานไหน
ตู้เย็นการต้มน้ำ ก็พี่ โอ้ตัวนี้มีโต๊ะใหญ่ให้เลยเว้ย
เนาะเดี๋ยว เตียงนอนก็โอเคนอนได้สองคน แค่นี้
ถ่ายรูปไหม
มีโต๊ะ
ให้ไปเสียบใส่แล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งห้องน้ำกัน มันมีแว่นพร้อมเด้อ แว่นแยงจะอยู่นี่ ทีวีก็จอใหญ่ดี ยังมาเบิ่งห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเป็นจังได ห้องน้ำได้เปิดประตูออกมา โอ้ห้องน้ำงามเลยตัวนี้ กว้างดีเนาะห้องน้ำ เป็นสไตล์เดียวกันทุกโรงแรมเลยเว้ยทุกคน ห้องน้ำนะมันจะมีจังซี่ แบบนี้ มีแฮร์ไดเวอร์ให้ ผ้าเช็ด มีอ่างอาบน้ำ
ว่าหีบให้ สาย
อันนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์ เป็นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยเนาะ นี่บีบเอา
งามงามงามนี้นะ
โอเคเลยแหละ ต้อง
ให้จองยากเต็มเต็มไว้โรงแรมนี้จองยาก
มันบอก อ๋อ โอเค ย้อนว่ามันคักนี่แหละเนาะคนก็เลยพักหลายเนาะ โอเคงามอยู่ เว้ย ว่านี่นะ มันอย่างวะ
นาฬิกา
งามดี มีเซเว่นเนาะมีเซเว่นพร้อม สูงแค่สูงว่า